สวัสดีครับวันนี้ทางร้านจะมาสอนวิธีจุดเตานะครับ วิธีจุดเตาอบนะครับ ซึ่งทางร้านนะครับก็ จะแถมอุปกรณ์การจุดนะครับเป็น ถาดจุดตัวนี้ นะครับถาดจุดตัวนี้ให้ใช้น้ำมัน เบนซินนะครับ เทลงไปตรง บริเวณผ้าตรงนี้นะครับให้ชุ่มนะครับให้เปียกชุ่มนะครับ อย่าให้ น้ำมันนะครับ มัน ล้น ออกมาบริเวณตรงนี้นะครับให้ ลดในส่วนนี้นะครับให้เปียกชุ่มนะครับอย่าให้มี น้ำมันนะครับ เยอะเกินนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาคว่ำถาดจุดนะครับน้ำมันจะหกนะครับแล้วก็ไฟจะลามนะครับ อันนี้คือข้อควรระมัดระวังเลยเนาะคือ ต้องใส่น้ำมันบริเวณผ้าให้ผ้าชุ่มนะครับให้ผ้าเปียกชุ่มนะครับ จากนั้นเราก็ เปิด การทำงานของพัดลมนะครับโดยกด ปุ่มตรงนี้นะครับกดปุ่มออนตรงนี้นะครับ เมื่อพัดลมทำงาน เรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้กดปุ่ม โซลินอยด์วาล์วตรงนี้ นะครับเพื่อที่จะให้ระบบโซลินอยด์ตัวนี้ครับ จ่ายแก๊ส เข้าไปนะครับ เมื่อกดตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้จุดไฟถาดจุดนะครับ แล้วก็ เอาถาดจุดนะครับแหย่ไปตรง เนี่ยครับไปตรงตูด เตาเนี่ยครับ ไปตรงใต้ข้างใต้เลยเนาะ แบบนี้นะครับ ส่วนมือซ้ายนะครับมือซ้ายให้เปิดปุ่มนี้นะครับ ในทิศทวนเข็มนาฬิกานะครับ ให้เปิดแบบนี้นะครับ จนกว่า แก๊ส จะติดนะครับ เราจะสังเกตได้ยังไงก็สังเกตจากเปลวไฟตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่า แก๊สติดแล้วนะครับ ก็จะมีเปลวไฟสีฟ้าๆนะครับขึ้นมานะครับ เมื่อ เตาจุดติดเรียบร้อยแล้วนะครับ ไอ้ถาดตัวนี้ครับเราก็ คว่ำลงกับพื้นแบบนี้นะครับ ไฟก็จะดับเอง นะครับผม นี่คือ วิธีการจุดเตา แบบนี้ นะครับผมหลังจากนั้น เราก็ ปรับ เร่งการจ่ายแก๊สโดยหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการ ลดปริมาณการจ่ายแก๊สเราก็หมุนตามเข็มนาฬิกาแบบนี้ นะครับ เมื่อเตาทำงานไปสักระยะหนึ่งประมาณ 3-5 นาทีนะครับให้สังเกต เกจวัดอุณหภูมิตรงนี้ นะครับอุณหภูมิจะ วิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนถึง จุดจุดหนึ่งที่เกจวัดอุณหภูมิ นิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับนั่นแสดงว่า คืออุณหภูมิที่ เตากำลังทำงานอยู่ณขณะนั้น นะครับ หากอุณหภูมิยังไม่ถึงจุดที่ เราต้องการนะครับก็ให้ปรับปริมาณการจ่ายแก๊สนะครับ เพิ่มขึ้นไปอีกหลังจากนั้นให้รออีกประมาณสัก 2-3 นาทีนะครับจนกว่าเข็มอุณหภูมิจะนิ่งที่จุดจุดหนึ่งนะครับ ให้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า เข็มอุณหภูมิจะนิ่งที่อุณหภูมิที่เราต้องการนะครับผม อันนี้คือวิธี จุดเตาพร้อมกับ การปรับตั้งอุณหภูมิ นะครับ ส่วนหัวเตาแบบนี้นะครับ เดี๋ยว เราจะ มาทำรีวิวการจุดอีกทีนึงนะครับ ลักษณะการจุดก็จะคล้ายๆกันนะครับผมแต่หัวแบบนี้จะจุดติดง่ายกว่าหัวแบบนี้ นะครับ สำหรับ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ